สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะก็ให้เด่นอยู่ที่แปดนะคะวิ่งห้าแล้วก็วิ่งศูนย์นะคะก็จะเข้าแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะสปป.ลาวนะคะจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ แปดเก้าเก้าแปดก็เจาะไม่ถึงนะคะ ถือว่าน่าจะโอเคนะคะไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่เก้าวิ่งศูนย์แล้วก็วิ่งแปดนะคะ วิ่งศูนย์รูดแปดนะคะ เก้านะคะแอดก็จะให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า แล้วก็เก้าหกหกเก้านะคะ ศูนย์นะคะแอดก็จะให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ แล้วก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ แปดนะคะแอดก็จะให้แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสี่สี่แปด แล้วก็แปดสองสองแปดนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ เก้านะคะแอดก็จะชอบ เก้าหกนะคะ เก้าหกกับเก้าสามนะคะเก้าศูนย์นะคะกับเก้าสองก็เป็นตัวรองนะคะ ศูนย์ก็จะชอบศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่นะคะ แปดนะคะแอดก็จะชอบ แปดสองนะคะกับแปดศูนย์นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ แปดแปด แล้วก็สองสองนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ สามเก้าหก สี่ศูนย์หนึ่ง ห้าแปดสอง และก็เก้าศูนย์แปดนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่เจ็ดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ